สวัสดีครับ สวัสดีคุณพ่อบ้านแล้วก็คุณแม่บ้านนะครับ วันนี้ผมมาเอาใจคุณแม่บ้านที่มีเด็กๆ หรือว่าตัวคุณแม่บ้านเองก็ตามนะครับ ที่ชอบทานทาร์ตไข่นะฮะ เราก็เคยเห็นแถวแถวซูเปอร์มาร์เก็ตก็จะมีขายเนาะ แต่หลักๆที่เราเห็นเนี่ยก็คือ เค เอฟ ซี นะครับ มักจะมีไก่ทอดแล้วก็มีทาร์ตไข่เนี่ยเป็นเมนูประจำที่หลายๆคนสั่ง วันนี้ผมก็เลยแบบว่า เอ๊ะ ถ้าเราอยู่บ้านเนี่ยเราก็สามารถทำทาร์ตไข่เองได้นะ คืออันนี้เนี่ยผมสั่งมาจากแม็คโครออนไลน์นะครับ ให้เขามาส่งที่บ้าน อันแรกนี้จะเป็นทาร์ตไข่เหลวแช่แข็งนะครับ ตาเอโร่เขาเขียนตรงนี้ก็เขียนว่าไข่เหลวปรุงสำเร็จพาสเจอไรส์แช่แข็งสำหรับทำทาร์ตไข่ นะฮะ อันนี้หนึ่งถุง แปดร้อยห้าสิบ กรัม หรือว่า แปดขีดครึ่งนะครับ ราคา หนึ่งร้อยหกสิบห้า บาท นะ เราจะเอามาเทใส่ตัวนี้ นะครับ เขาเรียกว่า Frozen Tart Shell แป้งทาร์ตไข่แช่แข็ง ตาเอโร่เหมือนกันนะครับ หรือเปลือกทาร์ตไข่แช่แข็งนั่นแหละ มันมีอยู่ด้วยกันทั้งหมด สิบแปด ชิ้น ราคา เก้าสิบแปด บาท ก็จะตกอยู่ชิ้นละประมาณ ห้าบาท สี่สตางค์ สี่สิบ สตางค์ เราจะมาทำทาร์ตไข่ สองแบบนะครับ หมายถึงว่าในการอบเนี่ยเราจะใช้วิธีการ สอง แบบด้วยกัน ไป เราไปดูวิธีการแรกก่อนนะครับ เดี๋ยวเรามาดูตัว แป้งทาร์ตไข่กันเนาะ ตัดไปเลยนะครับ อืม คือเอาออกจากช่องแช่แข็งมามันก็ อ่อนตัวเร็วมากเลยนะ อ่า ลักษณะมันก็จะทำมาเป็นชั้นๆอย่างเงี้ย แป้งทาร์ต โอ้ย อ่ะ เดี๋ยวผมจะเอานี้ใส่ใส่ในนี้เลยแล้วไปอบ
เข้ามา คุณตักพี่ขอนะ จากพี่ขอนะแม่โอเค
เดี๋ยวจะทำสักประมาณหกชิ้นก่อนเนาะวิธีแรกนี้ อันนี้มันมันเริ่มอ่อนตัวแล้วว่าต้องระวังหน่อยอ่ะมันมัน อ๋อ อ่ะ อันนี้เก็บไว้ก่อน ตัดตรงมุมแล้วกันนะครับ นี่ต้องค่อยๆเทนิดนึง โอ้ ประมาณนี้แล้วกันนะ โอเค เดี๋ยวอันนี้เก็บก่อน เดี๋ยวผมจะเอาใส่ใน ตะแกรงของหม้อทอดไร้น้ำมันแล้วนะครับ เดี๋ยวก่อน ขยับอันนี้ขึ้นมาหน่อย
เนี่ยพี่แยมกำลังไลฟ์สดอยู่
เดี๋ยวเราจะเอาอันนี้ใส่นะครับ
ขนของแม่เขาหมดแล้ว เขาขนของแม่มึงออกมาข้างนอก
คือเททาร์ตไข่ใส่เนี่ยไม่ได้คำนวณเลยว่า <laughs> มันใส่ได้กี่ชิ้นนะ โอ้ โอเค เดี๋ยวจะพยายามใส่ให้หมดอ่ะ
ออกมาก็มันกดเลยกับมัน
อ่า ก็ได้อยู่นะครับ ใส่ได้หลายอันอยู่ อ่ะ เดี๋ยวพยายามให้มันอยู่ตรงกลางแล้วกันนะ โอ้ย ประมาณนี้นะ แล้วก็ยกใส่ หม้อทอดไร้น้ำมันอย่างเบามือ อืม วิธีแรกนี้ผมจะอบไปพร้อมกับ เอาทาร์ตไข่เหลวเนี่ยพร้อมกับเปลือกทาร์ตไข่เลยนะอ่ะจะใช้สัก หนึ่งร้อย เจ็ดสิบองศานะครับ เวลาประมาณสัก ยี่สิบนาทีก่อนเนาะเดี๋ยวลองดูก่อนนะครับ เมื่อกี้ตั้งไว้ยี่สิบนาทีตอนนี้เหลืออีกห้านาทีแสดงว่ามันผ่านไปละสิบห้านาทีนะครับ เพราะผมแอบมาดูเมื่อกี้เนี่ยผมว่าแค่นี้พอก่อนละ <laughs> กลัวหน้ามันไหม้มามาดูกันนะครับ โอ้เห็นไหม ถ้านานกว่านี้คือไหม้แน่นอนมาผมจะพอแค่นี้นะ อึ๊บ อืม ดูน่ากินดีเนาะแต่ว่าข้างในจะเป็นยังไงก็ยังไม่ทราบนะครับเดี๋ยวขอเอาใส่ใน เขียงก่อน อืม อันนี้ใช้มือหยิบไม่ได้นะจ๊ะมันร้อน โอเค โอ้ ถ้าไปซื้อก็ตกประมาณชิ้นละ ยี่สิบถึงยี่สิบห้า บาท นะครับ ก็เอา ยี่สิบถึงยี่สิบห้า บาท คูณ สิบแปด ไปเนาะแต่ถ้าเราทำเองก็จะตก เท่าไหร่อะ ต่อไปในการทำรอบที่สองเนี่ยผมจะอบเฉพาะเปลือกทาร์ตไข่ก่อนนะครับประมาณสักห้านาทีเนาะแล้วเราค่อยเท นะครับ อะไรอะทาร์ตไข่เหลวใส่เข้าไปนะครับ ปุ้ม อ่า ใส่เลย จะเอาสักประมาณ สามสี่ ชิ้นก็พอเนาะรู้สึกว่ามันเยอะอะเดี๋ยวเดี๋ยวทานไม่หมด สักสี่ชิ้นแล้วกันนะครับ สอง จุ๊บโอเค อ่าอบก่อนทีนี้เราจะใช้ไฟประมาณสัก หนึ่งร้อยแปดสิบ องศานะครับเวลา ห้านาที ไป ครบห้านาทีแล้วโอ้โห อืม ทาร์ตมันก็พองเลยเนาะ โอเคเดี๋ยวลองไปใส่ดูก่อนแล้วกัน ทีนี้ผมก็จะเททาร์ตไข่เหลวลงไปนะครับ สูงด้วย อ่าค่อยๆก็กัน ดูมันใส่ได้น้อยขึ้นเยอะเลยอะครับเพราะว่า ไอตัวเปลือกทาร์ตมันพองตัว วิธีแรกอาจจะ work ก็ได้เนาะ ก็ลองให้ดูนะครับว่า บางคนบอกว่า คือมันเสร็จแล้วอะกลัว เปลือกทาร์ตเนี่ยไม่สุกก็เลยอบก่อนแล้วค่อยเอา ทาร์ตไข่เหลวเข้าใส่ผมก็เลยลองให้ดูนะโอเค อึ๊บ ใส่เข้าไป ผมจะใช้ ไฟประมาณสักหนึ่งร้อยแปดสิบนะครับแล้วก็ เวลาสัก สิบนาทีก็พอเพราะว่าเปลือกมันไปละห้านาทีเนาะ ลองดู สิบนาทีผ่านไปนะครับเดี๋ยวมาดู อืม <laughs> หน้าตาแปลกๆไปนะทาร์ตไข่อันนี้ป่ะ ไปดูกันเดี๋ยวจะชิมให้ดูนะ ร้อนมากเลยจะชิมยังไงเนาะ อ่ะ ก็ไม่แน่นะหลายๆคนอาจจะชอบแบบ เปลือกกรอบๆอย่างนี้ก็ได้นะ โอเค เสร็จเรียบร้อยไปทั้งสองแบบแล้วนะครับแบบแรกก็คือเอาเปลือกทาร์ตไข่มาแล้วก็เททาร์ตไข่เหลวใส่แล้วก็ไปอบในหม้อทอดไร้น้ำมันปกติแบบที่สองก็คือเอาเปลือกทาร์ตไข่ไปอบก่อนนะครับแล้วก็เททาร์ตไข่ใส่ทีหลังแล้วไปอบอีกรอบหนึ่งนะครับหน้าตามันก็จะแปลกไปแต่ที่คุ้นๆน่ะคืออันแบบแรกน่ากินกว่า <laughs> แบบที่สองนี้รู้สึกว่ามันจะแบบ มันจะสุกไปเนาะไอเปลือกมันนะเดี๋ยวจะมาลองชิมอันแรกให้ดูก่อนนะครับว่ามัน โอเคไหม อ่า เขาจะมีถ้วยฟอยล์มาด้วยนะไอเปลือกนั่นนะก็ถอดออกง่ายๆเลย ยังสามารถเอาไปทำอย่างอื่นได้อีกนะเนี่ย นะฮะ อืม ผมก็ว่าโอเคนะ นี่คือรสชาติทาร์ตไข่ที่เคยกินแบบที่ไปซื้อที่ เค เอฟ ซี หรือว่า Big C อะไรเงี้ย นี่คือ original เลยอะ ใช้ได้ แบบที่สองไม่รู้จะกินได้หรือเปล่าเพราะว่ามันร้อน หืม อันนี้นะครับ อืมอันนี้ก็อร่อยไปอีกแบบเหมือน เหมือนกับ เหมือนกับพายอ่ะพายที่แบบ กรอบๆอะนะครับแล้วก็มีทาร์ตไข่เหลวอยู่ข้างในใครชอบกรอบๆทำวิธีนี้นะครับวิธีที่สองแต่ถ้าใครชอบแบบทาร์ตไข่ปกติเลยเนี่ยอร่อยแบบที่เคยกินเนี่ยนะครับก็แบบวิธีที่หนึ่งเนาะอ่าอันนี้ทำได้สองแบบ แต่ว่าแบบแรกเราจะคุ้นกว่านะครับผ่านไปแล้วนะฮะเมนูง่ายๆจากหม้อทอดไร้น้ำมันนะครับใครๆก็ทำได้เด็กๆช่วงปิดเทอมนี้เขาขยายเวลาเปิดไปแล้วนี่ <laughs> อยู่บ้านนานขึ้นอีก ไปซื้อมานะฮะแล้วก็มาทำเองนะครับประหยัดเงินกว่าผมว่านะนะวันนี้ขอบคุณที่ติดตามรับชมคลิปนี้นะครับฝากกดติดตาม Family Man พ่อบ้านงานครัวนะฮะมีเมนูที่จะทำกับหม้อทอดรออีกเพียบเลยนะครับวันนี้ขอบคุณครับสวัสดีครับ